มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทักษิณมาเองตอบสื่อนอกชัดทำไมถึงกลับไทย ในวันที่ 22 สิงหาคม หลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความแจ้งว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดาของเจ้าตัว เตรียมตัวกลับมายังประเทศไทยในวันอังคารที่ 22 สิงหาคม เวลา 9 นาฬิกา ณ ดอนเมือง โดยอุ๊งอิ๊งบอกว่า จะไปรับคุณพ่อด้วยตัวเอง ล่าสุดสำนักข่าวชื่อดังได้อ้างอิงบทสัมภาษณ์ของนายทักษิณก่อนจะบินออกจากนครดูไบประเทศ UAE ไปยังประเทศสิงคโปร์ถึงกำหนดการมายังประเทศบ้านเกิดว่าไม่เลื่อนแน่นอนและจะไม่เลื่อนเดินทางอีกแล้ว การเดินทางกลับมายังประเทศไทยในครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับโหวตเลือกนายกแต่อย่างใด เพราะมีแพลนไว้อยู่แล้ว นายทักษิณกล่าวว่าตนกำหนดวันกลับคือ 31 กรกฎาคม แต่ว่ารัฐบาลกำหนดให้เป็นวันหยุดตนจึงเลื่อนมาเป็นวันที่ 10 สิงหาคม แต่ก็มีคนไปดูฤกษ์ดูยามให้เป็นวันที่ 22 สิงหาคม เขาบอกว่าเป็นวันดี ซึ่งก็ไม่ได้เชื่อ แต่ไม่อยากขัดใจ อยากให้ทุกคนรักกัน อยากให้บ้านเมืองสงบ ส่วนที่ไม่ยอมกลับวันที่ 21 สิงหาคม เพราะว่าเป็นวันเกิดของลูกสาว ซึ่งคงไม่ได้ฉลองกันวันนั้น เพราะต้องไปนอนในคุก คงต้องเป็นไปตามกระบวนการ รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ตนเองก็อายุเยอะแล้ว คิดถึงหลานอยากอยู่กับครอบครัวมาก ทักษิณมาเองตอบสื่อนอกชัดทำไมถึงกลับไทย วันที่ 22 สิงหาคม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ